ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานานประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานานประจำวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทังแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานานประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่หนึ่งพฤษภาในหัวข้อเรื่องที่มีซื่อว่า สถิตในใจของเขาและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเรียนหู้และสามาคคีทมห่วมกันในมื้อนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเอเฟซโซบทที่3ข้อที่14ถึงข้อที่เ1พระธรรมเอเฟซโซบทที่3ข้อที่14ถึงข้อที่เ1ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปนี้ เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงคู่เข่าลงต่อนหน้าพระบิดาเจ้าองค์ที่บรรดาลให้ทุกๆครอบครัวในสวรรค์และที่เทิงแผ่นดินโลกดำลงอยู่ข้าพเจ้าภาวนาอธิษฐานขอพระองค์ทรงโปรดประทานกำลังอันเข้มแข็งฝ่ายจิตใจแก่พวกเจ้าโดยเดชพระวิญญาณตามความอุดมสมบูรณ์แห่งพระสงาราชสีของพระองค์เพื่อพระกริจจะทรงสถิตอยู่ใน,ในใจของพวกเจ้า ดยทางควมเสือเพื่อว่าเมื่อได้วางหากลงอย่างมั่นคงในความหักแล้วพวกเจ้าก็จะมีความสามารถเข้าใจพร้อมกับภัยพลทั้งปวงของพระองค์ถึงความก้วงความยาวความสูงและความลึกทั้งจะหู้จกค้ามหักของพระคริสซึ่งเกินความหู้เพื่อเจ้าทั้งหลายจะได้หับความเต็มบริบูรณ์ของพระเจ้าทุกประการ ขอให้พระเกียรติจงเป็นของพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์สามารถกระทําการนอกเหนือสารพัดทุกสิ่งเกินกลัวที่พวกเขาจะขอหรือคิดได้ตามฤทธิ์อำนาจที่กระทําการอยู่ภายในตัวของพวกเขาจงถวายพระเกียรติยศแก่พระเจ้าในคิดจักรและในพระคิดเจ้าเยซูทุกยุคทุกสมัยตลอดไปเป็นนิทเทิร์นอเมน ท่านผู้ฟังที่ขลบุบบางเทือคำว่าของเด็กน้อยอาทิตย์ให้พวกเขาเข้าใจค้ามจริงของพระเจ้าได้เลิกซึ่งขึ้นแรงมือหนึ่งตอนที่ลูกสาวของคอยอย่างน้อยคอยบอกนางถึงความหลับที่ยิ่งใหญ่ของว้มเสื่อคริสเตียนที่ว่าพระเจ้าสถิตยอยู่กับลูกของพระองค์โดยทั้งพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าคอยบอกคณะที่พานางเข้านอนว่าพระเยซูสถิตยอยู่กับนางและในนาง พระองค์อยู่ในท้องของลูกบอนางถามเออลูกยังบุทันกื่นพระองค์ลงไปแต่พระองค์ยังอยู่กับลูกบอนนั่นคอยตอบนางการตีความตามตัวอักษรของลูกสาวข่อยที่ว่าพระเยซูอยู่ในท้องลูกเฮนให้คอยยุคิขดสัวขาวว่าเมื่อคอยทุลนอให้พระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้พ้นนั่น พระองค์จะเสด็จมาประทับภายในข่อยอย่างใดอาคาสาวกโปโลเวาถึงความลับนี่เมื่อท่านทูลขอให้พวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าประทานความเข้มแข็งให้กับผู้เสือในเมืองเอฟิโซเพื่อพระคริสต์จะสถิตอยู่ในใจของพวกเจ้าโดยทางความเสือเมื่อมีพระเยซูอยู่ภายในพวกเขาจะเข้าใจว่าพระองค์ทรงหักพวกเขาหลายเพียงใด โดยความหักนี่พวกเขาจะเติบโตในความเสือ่อและหักผู้อื่นด้วยทอมใจและอ่อนสุภาพคณะทีวเวลาความจริงด้วยความหักท่านผู้ฟังที่ขลบการที่พระเยซูสถิตอยู่ในผู้ติดตามระองหมายความว่าความหักของระองจะบ่มีมื่อเสียไปจากผู้ที่ต้อนหักระองเข้ามาในชีวิตความหักของระองที่เกินความหู้ เฮ็ดให้เฮายังหักในพระองค์และสวยให้เฮาเข้าใจว่าพระองค์ทรงหักเฮาหลายเพียงใดมีคํำว่าท่เว่าได้ดีที่สุดที่เขียนไว้ว่าแม่นแล้วพระเยซูหักคอยท่านผู้ฟังที่ขลารพ มาถึงส่วงเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุก่านคิดและใครขวรเบึงน้ำกันว่าการทรงสถิตของพระเยซูภายในเจ้าเฮ็ดแห่เจ้าได้ับการเล่าลมแนวใดการได้ห้ว,วาลิดอำนาจของพหลงเห็ดแห่เจ้ามีกำลังขึ้นและเฮ็ดแห่เจ้าเติบโตใกล้สิทธิ์พระเจ้าแนวใด แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายของมานาประจําวันซึ่งเป็นท่วงเวลาที่พวกเราจะห่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าพระอลคงบบได้อยู่ไกลแต่ทรงสถิตยอยู่ใกล้ขอช่วยให้ข้าพระหลวงยินดีในค้ามหักของพระอลคงและแบ่งปันความหักนั่นกับผู้อื่นอธิษฐานโดยค้ามเสือในนามสื่อพระเยซูคริสเจ้าอาเมน